ลงหาใหญ่ได้ตะแลง
อ่าแบบนี้บ่กินข้าวกับมี
เลยมาได้กินข้าว
โดย อดสาเยินกินข้าวต่างคิงพี่น้องเอ้ยอดสาเยินกินลิงต่างกระต่ายว่าซั่นพี่น้องเนาะอดสาพังผู้ให้อดสาพังผู้ขี้ลายซ้ำได้บาดเพิ่นดีพี่น้องเอ้ย กาทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศว่าซั่นพี่น้องเอ้ยกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องของบ่าวสุขอีกคือเก่าเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางประสุขก็ได้ถือโอกาสพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวทางบ้านน้องลูกปลาเฮาคือเก่าว่าซั่นพี่น้องเนาะ เป็นจังใดมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง ทางบ้านน้องลูกปลาเฮาก็ได้ อ่าสร้างปูกระเบื้องเฮามาปูละบ่ว่าซั่นพี่น้อง ก็สิได้เข้าไปถามทางพ่อใหญ่เฮาซะก่อนพี่น้อง อ่าเพิ่นก็ยัง ถู ทาสีอ่า เพิ่นเริ่มทาสีบาน เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังทา รอบหนึงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้โถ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 
อ่า
เอาสบายดีแล้วพ่อใหญ่เด้อ
สบายดีสบายดี
เอาว่าจังใดแล้วพ่อใหญ่เรื่องสร้างปูกระเบื้องมื้อนี้บ่ได้มาบ่
เออเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้ว มาแล้วเพิ่นขาดอันมาถามว่าอันใช้ตะปูคอนกรีตด้วยวะ
อืม โอ
โอ้ยก็ยังบ่ทันมีแล้วว่าประตูก็ลืมบอกเพิ่นว่า
้ เนาะ
คันบอกเพิ่นเพิ่นเสียมาดอกว่าเออ
อืม โดย
เพิ่นอยากมาจับระดับนึงแล้วเลยบ่ได้ตอกแหน่งเพียบ
อืม
มีแต่ว่าเพิ่นว่าเอามื้ออื่นเด้อเพิ่นว่าเพิ่นมาเลย
มื้ออื่น
เออ
โอ้มื้อ
เช้านี้เขาก็มามันสองคนเขาหั่นแหละ
มื้ออื่นพอดีมากับปูเลย
แม่น
โอ้โอเคซะ
บ่คันนั้นเลยก็ ดงเห็นเฮานี่ก็มี
อยู่ในดงเห็น
เออคันนั้นก็ลูกให้ ลูกเขาแล่นไปซื้อก็ได้ดอก
เจ้าใช่ลูก
เจ้า
หลานของทั้งประตูไปซื้อก็ได้เนาะ
เออเออได้เขาแล่นไปซื้อให้ตอนแรก
เจ้า มันก็ราคาแพงอยู่บ่บ่ได้เคยซื้อจักเทื่อ
เพื่อลูกมา จัง จังว่าได้ลูกคนนี้เขาอัน กัดหนึ่งอันมันจังมันหลายปานใด กัดหนึ่งมันก็บ่ใหญ่ดอก
โดย
มีดอกไปซื้อแต่บ่ได้ถามราคาเขาแหล้ว
เฮาก็ บ่ได้ซื้อหลายเพราะปานใดดอกเนาะเพราะว่าเฮาก็ได้ถอนไปนำแม่นบ่
เออ แม่นได้ถอนไปนำหมู่สิบดอกนี่ก็พอแล้ว
เจ้า
เพื่อว่าขันเธอมันคดวางสั้นซะ
โอ
ว่าบ่ได้แล้วหลังนั้นกับบิเธอมันได้
้ <laughs> อื
เอาเอานี่มางันอันนี้ออกก่อนเด้อ
โดยโอเค
ตะปูออกก่อน
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ เล็กงัดมาเด้อหมู
โดย
เล็กเป็นหมูนะ
เวลาพอตู้เวลาสีมันเปื้อนน้อยๆหนึ่งอย่าลืมอย่าลืมเอาสีมาทา
เสร็จบ่
ล่างแล้วบ่สีนะ สี
ยังยัง
โอ
ยัง้มีอยู่
เวลานั่นเรามาเก็บสีน้ำ
เออยังเจ็ดพื้นเด้
เจ้า
เออยังอยู่
โดย
เช็ดก่อน
<laughs>
มันยังมีท้าอีก
บ่เก็บ
เอาอีกแล้ว หลำมันแล้ว
แม่น
แต่นี่เขาเก็บทีเดียวแล้วแล้ว
ให้มันแล้วไปเลย
บานหน้าต่างแล้ว
อ๋อ
เก็บแล้วแล้วเลยนะ
อืม
ครับผมปก เพิ่น
กำลัง
สี
โดย สบายดีเด้อทางประตู
เจ้าสบายดี
พอน้องมวยเฮาพี่น้องเอ้ย อ่ากำลังถูอยู่
แมน
เพิ่นสิได้ทาสีมันเนียนเด้
อืม พากันเฮ็ดแต่เช้าพุ่นกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ก็ได้
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ อืม สร้างไผเฮาได้ซะมื้อใดล่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดนี่
มื้อนี้เพิ่นไปซิโน
โอ้สร้างไผอันใด
แม่นไปเข้าไผเขา
อืม โอ้เพิ่นก็ไปตลอดเนาะ
ไปตลอดเพิ่นมาดอก ยากดอก
โอ้
ว่างเพิ่นมาให้ดอก
เพิ่นว่างเพิ่นก็สิมา
ยัน เป็นมื้ออื่น
เป็นมื้ออื่นคือกัน
แม่น
โอ้สร้างไผกับสร้าง ติดกระเบื้องสิมามื้ออื่น
แม่น
โอ้โอเคโอเคสนเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮือนน้องลูกปลาเฮา ก็รอลุ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ยทางเฮือนน้องลูกปลาเฮาเพิ่นว่ามื้ออื่นสร้างมาเฮ็ดปูกระเบื้อง
สายไฟนี่
แล้วก็ติดเดินสายฟืนสายไฟ
มา ใส่ซักเสียบบ่
เป็นที่เรียบร้อย
แม่นมายาอยู่นี่เลย
โอ้พี่น้องเอ้ยกระเบื้อง
แต่มื้อนี้ไป
เมื่อวานนี่ก็
ซิโนแบบว่าแล้ว
อ่า
เอาไปซิโนเด้อว่านี่เพิ่นมาทา
เพิ่นเอามายังบ่พอพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างพิษกิโลโตเอ้าว่านี่สร้างไฟมาทามื้อนี้สร้างไฟไปซิโน
นะสร้างไฟกับไปซิโน่คือกัน
รอกันอยู่บ่
เออไปซิโนคือกัน
สั่
<laughs>
เอาอ๋อ
งไฟเพิ่นมีลูกค้าจองมาช่วงนี้
แม่น
โอ้
เราก็เงินอยู่ไหนสร้างไทยเราหา
เราเห็นดีเนาะ
คนลงเห็นก็มาเอาเราเอง
โอ
คนมาไกลๆ
้
เออเมื่อนั้นก็ไปกับพออยู่บ้านผักรถปลายทางเจ้ามือ
เนาะ
เลย
อืม
สร้างมีสีมือ
เออก็มาเอาเพิ่นที่ใดไปเลย
ผู้ใดก็สนใจ
คืนนี้นี่แหละ
อยู่ใสเขาก็นำหา
มาเนี่ยบ่มีคอในวันนี่
อื
เพิ่นเลยว่าบ่บ่เฮ็ดเอ๊ะเพิ่นว่าจะมันบ่ผ่านเพิ่นว่ะ
ม
คอยลงไปซื้อเอาท่อน่ะ
<laughs> เลย
ท่อที่ว่ายัดสายไฟเขานะ
เออพัดซื้อ ท่อมาแล้วแล้วพอก่อนโทรมาตู้ไว้บ่ต้องใส่ท่อเด้อสายไฟหั่นว่ะ ตอกสะพายเพิ่นละทาสีทับเอาซื้อแล้วว่ะเอ้าว่ะ บ้านผมบ่เคยใส่นะเรามีแต่ทาสีทับรถเราตอกใส่เฮือนแล้วเรา
โอ
เอามาเฮ็ดได้ซื้อแล้วเอาซื้อแล้วก็ใส่เพิ่นว่ะ
้
โอ้ยว่ะ
ซื้อก็ดีอยู่กัน
เออ
ทางสร้างว่าสิมาติดแต่ยันบ่ผ่าน
เออเพิ่นว่าบ่มีทอนั่นล่ะเพิ่นเลยหยุด เป็นเที่ยงแล้วเพิ่นก็อยู่ในนี่
อืม
ข้อยก็ให้ลูกแลนลงไปซื้อเอาพอดีอัน เพิ่นโทรมาอันอย่าเพิ่งใส่เด้อตู้เด้อว่ะ
สั่นก็แล้วดอกเนาะ
เออแม่แก้วยังเอาปักเสียบตัวนั้นเมื่อว่ะ ว่าเพิ่นซื้อมาว่านี่
<laughs>
ว่าบ่ถึงซื้อมาอีกมันนี่ว่ะแม่แก้วว่าเอ้า เขาเพิ่นสั่งบ่ขาดจักเทื่อไปว่ะอันนั้นแหละก็คือของเฮ็ดเฮ็ดจังได๋
แม่น
ก็บ่ที่เพิ่นดอกเพิ่นก็ลืม
เนาะ
เออเพิ่นก็ ว้าวนำผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ก็บ่ที่เพิ่นดอกคือพ่อ เฮ็ดจังได
มันก็เรียบร้อยอยู่แต่ว่า
เออบานนี้คักแล้วบานนี้
แฮ่งดีแล้วมีท่อกันสายฟืนสายไฟ
เออ
ก็ดีไปแบบอย่าง
แม่น
เพื่อหนูสิกัดได้
เราได้สั่งก็
แม่น
เอามาใส่ไปเลยมันก็ มาตรฐานนะ
แล้ว
อืมคักแล้วคักแล้วบัดนี้
จ้าจ้า
โอ้ บดจักป่องแล้วสีนี่
ยังบ่ทันหมดเลย
ป่องเดียวก็ยังบ่ได้บด
เออยังบ่ทันหมดเด้ของมันยังบ่ทั้นนั่นเลย
โอ คือว่าอะไรเนาะ
เออ
ลำละบ่
ฮะ
ลำละบ่นี่
ยังยังบ่ทันหลำเลยเด้
ให้มันแห้งกะคักก่อนเด้อตู้เด้อ
เออมันแห้งหมดแล้ว
ให้มันแห้งกะคักแล้วจะเฮาจึงลำเพราะว่าอยากให้มันติดตูแล้วเฮาจังไปท่าอีกบัดนี้มันจังเข้ากันเลย
เออมันแห้ง แม่น คันมันแห้งอัน เฮาไปทามันก็เป็นเงาเลย
แม่ถ้าว่า
คันมันบ่แห้งแล้วบ่เป็นเงาแล้ว
เพราะว่าตัวนั้นมันขยับตูได้
แม่น คันมันแห้งหมดแล้ว
โอเคเนาะ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่า กระเบื้องก็ยังบ่ได้มาส่ง
เออยังอยู่
โอ้
บางเทื่อก็ สำบาย
ย่านช่วงบ่ายพุ่นเขาสิมาส่งให้ เพราะว่า
ก็โลนตัวนี้ติดเงินไพ่มันมีต่างหากเบาๆตัวนี้หรือว่าตัวเดียวกันนี่บ่
เพื่อ อันใด อันนี้อันเดียวกันเลย
เออ
เป็นครัวน่ะ
เนาะเรือนครัวกับ
เจ้า
กับ ที่นอนห้องนอนห้องหยังห้องโถงตัวเดียวกัน
แม่นอันเดียวกันเลย
นี่
อันนี้นั่น
เออมันรู้แล้วว่า
เป็นลูกเอ่อลูกข้างนอกลูกติง
ติดเออห้าวตัวนั้นเด้
เจ้า
นะ
ออกมาทางนอก สะก่อนพี่น้องเอ้ย อืม เพราะว่าทางผู้ใหญ่เฮา ก็ยังทาสี ยังบ่สำเร็จ ก็ยังเหลือแต่พวกบาน ก็ยังบ่โดนบ่นานปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มงามขึ้นมา เรื่อยๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่าฮะ น้องปลาเขาไปใส่เด้อยู่เฮือนอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนก็ตกลงมาพี่น้องถนนหนทางยากคือเก่าในบ้านของทางน้องลูกปลาเขาก็ได้ อ่าเหล่าเขาเป็นบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ซ้ำเขากินมีบ่ช่งชีวิตปานใดดอก อ่าสบายดี
สบายดีเด้
สบายดีเบัดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
อ
แต่ครอบครัว
ตามข้าวครัวสิเฮ็ดหยังกินล่ะ
แต่เขาว่าจะกินเนี่ยมาขามเขาอ่ะ
โอ้กินส้มกินเมี่ยง
นั้นไม่ตามครอบครัวค่ะ
อืม ตามข้าวครัวพี่น้องเอ้ย อ่าทางน้องลูกปลาเอาเฮ็ดหยังล่ะกินบัดนี้
ลวกหมี่และ
ลวกมี ต้องกินมาม่า อ่า มาม่าจัมโบ้ รสน้ำข้น สิอิ่มอยู่บ่ละบาดนี่ อิ่มกำบ่อิ่มแล้วกินน้ำหลายๆ คือทหารในเพิ่นว่าอยู่
<laughs>
อ่า ตอนน่ะกินน้อยนึง แต่กินน้ำจักตุกนึงก็อิ่มเลย <laughs> อ่า
แต่ว่ามันอิ่มซ้ำ เก่าไม่อิ่มนะซ้ำ
โอ้แต่เก่าเพิ่นกินหลายบ่
อ่าสี่ห่อพอละ
ปลาสี่ห่อโตคาบ
อืม
อ๋อ <laughs> ไปใส่ใส่อันน่ะใส่ถุงใส่ถุงส่งน้ำบ่
<laughs>
โพดโพได้กินนี่
ท้องท้อง อัน
<laughs>
ทำโฉบน้อยหัน โฉบน้องโบอิ่ม โฉบใหญ่ๆแล้วโฉบน้องอิ่มผู้เดียวมันกิน
เนาะโพด
ขนมฮะ
โพดได้เจ้าก็ได้
อืม
อืม ก็ก็เลี้ยงบ่กุ้มแล้วแบบนี้ <laughs> บ่เลี้ยงก็ยาที่หากินเองบ่
เรียกระยะ
เนาะพี่น้องเอ้ยน้องลูกป่าเฮาบ่ธรรมดาถ้าว่าเรื่องกินเส้นนี่บ่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องห่วง
เออ หากระซ้ำมาใส่เลยเพราะว่าคำว่าใส่ถ้วยนี่สี่ถุงมันสิเหลือเนาะ
โอ้ย เหลือ
อ่าใส่กระซ้ำเลย
ขายแต่มันกินคาบเดียวแล้วมันมือรอด
โอ
ทำกินหลายเลย
้ ก็ได้กินบาทหนึงเลย
อืม
บ่ต้องห่วงอิ่ม
ต้องห่วง
สองคาบนี่หายห่วงเลย <laughs>
ทำกินเที่ยงก็กินบ่หลายแล้วก็แรงไปกินจากมือแล้วกินข้าวแรง
โอ้เป็นสั้นเนาะเพิ่น
อืม
บ่คือหมู่ ต่างกันคนเฮาพี่น้องเอ้ย อืม ถูกพี่น้องเอ้ย สูตรน้ำข้น นะซ้ำนี่เพิ่นว่าชิม <laughs> เออ กินตอนเช้าบ่นี่นะ
<coughs> เที่ยง
กินตอนเที่ยง
แล้วได้บ้านกูกินเลยละ
อืม
อืม
อ่าตัวเพิ่นกินอะไรพี่น้องไอ้บัก เอิ้นน้องมินตานี่กว่าน่ะ
เอาให้มิน
อืม
ถึงแล้วยันบ่มีแห้งแล้วลูกกะลูกหยาตอนแรงยัน ให้นะเหรอ
<laughs>
ลูกหายใหญ่ได้ตอนแรง
อ่าแบบนี้บ่กินข้าวกับมี
เลยมาได้กินข้าว
โดย อ่า เพราะว่ามันธงเดียวเนาะ ต้องเอาข้าวมากินน้ำ
สองถุงนะ
สองธงบ่นี่
ลองชง
อืมสองธงต้องเอาข้าวมากินน้ำเพราะว่าเพิ่นเคยกินสี่ธง เออยันบ่อิ่ม ฮ่าตัวทางน้องลูกปลาเฮา พี่น้องเอ้ยกินข้าวกำลัง เริ่มสิกินก็โอเคพี่น้องเอ้ยให้ทั้งน้องลูกปลาเฮา กินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเนาะอาลาป้าลุงซะก่อนซะเด้อ
โดยสบายดี
โดยอาสบายดี อ่าพี่น้องเอ้ย ตูดมาทางนี้ทางเฮือนพ่อใหญ่เฮาพี่น้อง อ่าเพิ่นทาสี ทาสีใหม่แล้วบาทนี่ เพิ่นเห็นเฮือน น้องลูกปลาได้สีใหม่ เพิ่นก็พากันไปซื้อสีมาทาใหม่อีกโอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ อืม อาสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
ปลาโต เพิ่นเห็นสีเฮือนน้องปลา ได้ใหม่รถไปซื้อสีมาใส่ใหม่บ่บาทนี่
โอ้ย โอ้ย แมน
โอ้ เพิ่นย่านเฮือนน้องปลางามกว่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
<laughs> มันอยู่ใกล้กันเนาะ
แมน
เออคือว่าเลยพี่น้องเอ้ย
น้องเตี้ยวจะได้สีไหมวะ
โอ้น้องเตี้ยก็อยากได้ใหม่คือกัน
แม่นเลยไปซื้อไม้เพิ่นวันนี่
โอ้ จัดให้เพิ่นเลย
แม่น
อ่าโต คักอีหลีบาทนี่
จัดให้ได้แล้ว
อืม ต้องเป็นห่วงดอกเนาะ
พอมาจัดให้แล้ว พอจะเงินมาของก็มาแล้วแหละ
<laughs> โอ้ อืม เพราะว่าน้องเตี้ยก็เป็นหมู่กับ น้องลูกป่าเนาะหมู่เดียวกันพี่น้องเพิ่นก็อยากได้ไม้ทั้งอ้ายเพิ่นก็จัดให้เลย
เลย
อ่า โอ้ สองคนพี่น้อง
กับหลานชาย
อืม สีตัวเก่ามันอยากจืดเลยเนาะ
โอ้สามปีปลายเลย
โอ้ คักแล้วคักแล้ว เดี๋ยวมามันไผว่าทาสีว่ะ อืมว่ะ เป็นไงบ้านน้องป่าลื่นจักดีเลยว่ะ <laughs> ที่ออกไปทำงานน่ะนะ เอ๊ะ
นะ
ยังไม่ได้ไปเนาะ อดใจรอ
รอรอรุ่น
อืม
คนไหนเห็นท้องงัวยังไม่แล้วอีก
<laughs> แม่น
ดูคนไหนไปซอยเว้ยตัวนี้อยู่บ้านก็หลายอยู่
แม่น ดี
ให้ตัวได้เลย
อ้าว เอาโอเคซะเนาะ
เลย
ให้ทางเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนพี่น้องเอ้ย อืมเอาสบายดีเด้ออันนี้ก็ได้ ว้าเอาหมักหมักกระเสกมากินกับอิหยังละบาดนี่ ตำหมักฮุงตอนเที่ยงแซ่บอยู่ได้ อืม ตำหมักฮุงโอ้ยกินไปกินเผ็ดหวานส้มแน่ไว้แซ่บ ฮ่าโอเคพี่น้องเอ้ย เนาะ ทางบ้านน้องปลาเฮากับพี่น้องเอ้ย กับทางบ่สุกก็มาพอดีตอนเที่ยงๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะกระทั่งน้องลูกปลาเฮาก็กินข้าวกินน้ำ อ่ะก็พอประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะทางบ่สุกก็ได้ถ่ายทำบรรยากาศ มาเบิ่งเวียกเบิ่งงานทางบ้านน้องลูกปลาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ทั้งสร้างติดกระเบื้อง อ่าเพิ่นมาแบบมันบ่มี ตะปูพี่น้องเอ้ยตะปูคอนกรีต เพิ่นเลย กลับแล้วว่าซั่นบ่สุกก็บ่ได้เห็นหน้าสร้าง มื้ออื่นหากสิพ้อกันแน่นอนพี่น้องเอ้ย กับสร้างปูกระเบื้องแล้วกับสร้างไฟ ก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าบ่สุกว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอโทษ ถ้าว่าว่าบ่สมมาพระควร นำพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้ว่าซั่นพี่น้องรอลุ้น กันในคลิปต่อไปว่าซั่นเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี